สร้างสรรค์ทุกเมนูด้วยทีพอต วันนี้เรามีไอเดียชวนทำคาราเมลไทรเฟิลมาฝากค่ะ ขนมหวานแบบเลเยอร์ที่ผสมผสานรสชาติหอมหวานของคาราเมลกับเนื้อเค้กนุ่มๆ รับรองฟินตั้งแต่คำแรกที่ได้ลิ้มรส ถ้าพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราเริ่มกันที่ใส่แป้งเค้กลงในภาชนะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดา ผงฟู เกลือป่นเสริมไอโอดีนและทีพอตข้นหวาน ใช้ตะกร้อมือคนผสมให้เข้ากัน จากนั้นใส่ไข่ไก่ เติมนมข้นจืดทีพอตแถบชมพู และน้ำมันรำข้าว คนผสมให้เข้ากันดีอีกครั้ง เทส่วนผสมที่ได้ลงในพิมพ์ เกลี่ยเนื้อเค้กให้เรียบและเคาะไล่ฟองอากาศ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาเซลเซียส ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาที หรือจนกระทั่งเค้กสุก เสร็จแล้วนำออกมาพักไว้ให้เย็น หั่นเต๋าเตรียมไว้ ต่อไปเราจะมาทำคาราเมลกันค่ะ ใส่ทีพอตข้นหวานลงในภาชนะ จากนั้นเคี่ยวจนข้นเป็นคาราเมล ค่อยๆเติมผลิตภัณฑ์ทีพอตเอ็กตร้าลงไป คนผสมให้เข้ากัน ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนและเนยสดชนิดเค็ม คนส่วนผสมให้เข้ากันดีอีกครั้ง เสร็จแล้วพักไว้ให้เย็น ใส่นมข้นจืดทีพอตแถบชมพู ลงในภาชนะที่มีคาราเมล คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ค่ะ ใส่ซอสคาราเมลลงในภาชนะ เรียงด้วยเค้กหั่นเต๋า ราดด้วยคาราเมลที่ผสมนม บีบวิปปิ้งครีมตีฟู บีบคาราเมล วางเค้กหั่นเต๋า และราดด้วยคาราเมลที่ผสมนมอีกครั้ง โรยอัลมอนด์และช็อกโกแลตชิพ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ คาราเมลไทรเฟิลสูตรนี้ต้นทุนไม่สูง หนึ่งสูตรทำได้ประมาณ สามสิบสอง ชิ้น ต้นทุนอยู่ที่ชิ้นละ สี่บาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์ ไม่รวมบรรจุภัณฑ์ ใครที่สนใจอยากลองเริ่มต้นทำเพื่อสร้างอาชีพ ลองเอาสูตรนี้ไปทำตามกันดูนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสูตรขนมอร่อยๆ สามารถเข้าไปติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ